ครับสวัสดีครับ พบกันเช่นเคยนะครับกับทีเด็ดบอลบิ๊กจอร์สประจำวันที่ 23 กรกฎาคมนะครับ วันนี้บิ๊กจอร์สมีทีเด็ดบอลสูงเต็มเกมและสูงครึ่งแรกมาฝากนะครับ บิ๊กจอร์สแนะนำในลีกเบลเยียมครับระหว่างสตองดาร์ลี่แอดเจ้าบ้านครับพบกับราซิ่งแก๊งทีมเยือนครับคู่นี้เตะกันเวลา ตี 1:45นะครับ ราคาบอลสูงคู่นี้อยู่ที่ 2.75 นะครับและสูงแรกอยู่ที่ 1 ลูกครับ เรามาดูผลงานทีมเจ้าบ้านก่อนนะครับเจ้าบ้านสตองดาร์ลี่แอด10 นัดครับชนะ 1 เสมอ 4 แพ้ 5 เกมด้วยกันครับ นัดล่าสุดก็กดไปถึง 6 ลูกด้วยกันครับมีสูงแรก 9 เกม และสูงเต็มเกม 7 เกมด้วยกันครับ ส่วนทีมเยือนราซิ่งแก๊ง ฟอร์มยังดีอยู่ครับพอสมควรครับ 10 เกม หลังสุดครับชนะ 6 เสมอ 3 แพ้ 1 เกมเท่านั้นครับ มีสูงแรกอยู่ 7 เกมและสูงเต็มเกมอยู่ 6 เกมด้วยกันครับ เพราะฉะนั้นบิ๊กจอร์สเลือกกดสูงแรกในราคา 1 ลูกและสูงเต็มเกมในราคา 2.75 ครับโอกาสเป็นไปได้สูงครับ วันนี้บิ๊กจอร์สก็ขอให้เพื่อนๆเฮงๆรวยๆทุกคนนะครับและเพื่อนๆที่สนใจการวิเคราะห์บอลสูตรบาคาร่าและเทคนิคอื่นๆกดลิงก์ใต้คลิปได้เลยครับสำหรับวันนี้บิ๊กจอร์สก็ต้องขอตัวก่อนนะครับอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้กับบิ๊กจอร์สด้วยนะครับสวัสดีครับ